สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Thai Baht Matters ตอนที่แล้วได้แนะนำท่านผู้ชมให้รู้จักกับจอห์น ดี ร็อกเกอเฟลเลอร์ผู้ไม่โดนคำสาปสามรุ่น และสร้างสมบัติอยู่ได้ถึงเจ็ดรุ่น ถ้ายังไม่เคยดูตอนแรกก็กลับไปดูได้นะ Thai Baht Matters คลิปนี้เราจะมาสรุปคาถาแก้คำสาปสามรุ่น หลังจากค้นประวัติร็อกกี้เฟลเลอร์มาแล้วมากมาย ข้อแรกก็คือพลังงานของการทบต้น สมมุติว่ามีผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถ้าลงทุน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ วันนี้หลังจาก สามสิบ ปีผ่านไปจะได้เงินเท่าไหร่ ได้เงิน สองล้านสี่แสน นะคะ Rockefeller ถึงได้รวมเงินใส่ไว้ใน trust กองเดียว เพื่อให้พลังแห่งการทบต้นทำงาน ยิ่งเงินก้อนใหญ่ยิ่งทบต้นก็ยิ่งได้ผลตอบแทนเยอะๆเลย ข้อสอง การแบ่งสมบัติทำให้สมบัติหายไป Rockefeller ได้แบ่งผลตอบแทนให้ลูกๆหลานๆใช้ ส่วนเงินต้นยังคงอยู่ใน trust เหมือนเดิม และ trust เงินต้นก็ต้องโตต่อไป ข้อสาม Rockefeller มีการวางแผนภาษีเพื่อลดค่าใช้จ่ายจากภาระภาษี เมื่อร้อยกว่าปีมาแล้ว เขาจ้างนักกฎหมายให้คำแนะนำเรื่องการวางแผนภาษีเพื่อลดภาระภาษี เครื่องมือที่ Trust ของ Rockefeller เลือกใช้ก็คือประกันชีวิต เอาไว้ป้องกันความเสี่ยง และเอามาวางแผนภาษี นี่คือสามข้อง่ายๆ How to ทำลายคำสาปสามรุ่นให้สมบัติอยู่ไปชั่วลูกชั่วหลาน โปรดติดตามตอนต่อไปสูตรลับความรวยรอท่านอยู่กด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับความรวยตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ